ด่วนรับเติมรูบี้แพ็คพาร์ทการ์ดเรนเจอร์ราคาถูกกว่าตัวเกมเฉพาะเดือนเมษายนเท่านั้นช้าหมดอดนะ
ครับสวัสดีชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ผมนะKOPPOKTvT โอเคนะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเปิด กาชาเกียร์นะครับผมหลังจากที่รีเซ็ตลีกผมก็ได้จบที่ เพชร1นะครับผมใน ID ที่ 2 เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับผมซึ่ง ID นี้นะครับก็เน้นเปิดเกียร์นะครับเหลืออีก 5 รอบนะครับผมก็จะได้การันตี 15 ครั้งนะครับตอนนี้ก็มี 400 รูบี้นะครับโอเค จัดเลยนะครับผมใน อยากได้มากครับผมเกาะธาตุน้ำธาตุไม้เนี่ยอย่าให้ถึงการันตีเลย เราจะสุ่ม2ครั้งนะครับใน ID ที่2โอเค มา เราลงเตรียมสวยเพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ดีอยู่นะครับ 1% นะครับไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า เฮ้ยเกียร์โคลาโบนะครับแต่ว่าเป็นเกียร์ของตัวบินนะครับ เกียร์ของตัวบินนะครับครั้งแรกผ่านไปครับผมแม่งกูเปิดมานี่เป็นหลายพันรูบี้แล้วนะครับ ไอดีนี้เนี่ย 2,000 รูบี้แล้วยังไม่ได้สักชิ้นเลย โอ้โหโคตรเกลือ เรียบร้อยครับ ลีกมาสเตอร์2นะครับผมรับ200บี้ไปนะครับเอาเรื่องมาลองดูสักตานะครับกับทีมตึงๆแบบนี้เลย กับตัวบัคอย่างเช่นตัวไอซ์แล้วก็เอมิเลียนะครับมาผมได้ลองปรับเปลี่ยนเกียร์ดูนะครับผมให้บาวล็อกมันสามารถมี cooldown ที่เร็วมากๆได้อย่างนี้ครับแล้วก็หลบ skill ได้100นะครับ มาดูว่าเขาจะสามารถยืนได้ดีขนาดไหนโอ้โห skill ลึกมากดูดีบาวล็อกอ่ะมันก็ยังใช้งานได้ดีมากอยู่นะครับยิ่งถ้าแบบปล่อยตัวได้เร็วขึ้นนะครับ มันก็จะเกาะกลุ่มได้ดีขึ้นนะครับ มา โอ้โหดีมากเลยอ่ะหลังจากที่เปลี่ยนเกียร์แล้วนะครับแรงขึ้นด้วยนะครับโจมตีแบบแทงธาตุมืดแล้วก็ธาตุ แสงได้ด้วยนะครับนะโอเคในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกาชากันนะครับผมเป็นกาชาเกียร์นะครับ นะเกียร์ตัวนี้ก็ได้นะครับใส่เบโดใส่กับ ที่จริงอยากได้ธาตุไม้นะแต่ว่าเดี๋ยวมาเปิดตัวนี้ก่อนนะครับถ้าได้ตัวนี้มาก็จะดีมากๆเลยนะครับโอเคไม่ต้องรีรอ 1% ที่จะออกมันจะออกอะไรบ้างอยากได้ธาตุไม้นะแต่เปิดทูบเพิ่มโอกาสธาตุไฟนะครับก็หวังว่าจะได้สักชิ้นนะครับไม่ธาตุไฟก็ธาตุไม้แล้วกันนะครับมาจัดไป กุญแจปีกนางฟ้า ทุกคนว่ามันจะได้ไหมวะแค่200 ruby กูเนี่ย <laughs> ความหวังริบหรี่มากเลยอะทุกคน ทุกคนใช้ ruby กันเท่าไหร่ถึงจะได้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมคือแบบ พยายามเก็บ ruby จาก PVP นะครับ อันนี้ขนาดหน่วงเวลาให้แบบว่าเกมมันโหลดมาแล้วนะ ยังไม่ได้อะอยากจะได้สักชิ้นเธอ GM ขอร้อง โอ้โห ขอร้องหลายๆ มา สักชิ้นนะ ขอเธอ น่าจะหมดแล้วไหมวะ โอ้เรียบร้อย ก็น่าจะต้องรออาทิตย์หน้าอีกแล้วนะครับ เราเปิดได้กี่รอบแล้วเนี่ย 6 รอบแล้วครับผมอีก 7 รอบถึงจะได้ครบ 15 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ อีกเท่าไหร่วะ 9 รอบนะครับ โอ้โห 9 รอบก็กี่พัน ruby อะ 1,800 ruby ครับผมจะหามาจากไหนวะเนี่ย